นี่ก็คือเก่าครับผม ไอ้พ่ออีจัวครับมื้อนี้มื้อคืนนี้ แล้วย่างไปจัว โอ้ย พี่น้องเอาเข้าไปข้างใน
มีผม เออ
อู้ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับผมคือเก่ามื้อนี้ เรื่องงานก็ มาหาเสเบ็ดเที่ยวไว้อยู่หาหน่อยครับบ่เอาครับผมบ่ได้บ่ยอมมื้อนี้ แต่มื้อนี้มาไม้ไม้ดีครับไม้พระอีจุก ไม้พระอีจุกครับมื้อนี้ มากับบ่าวทอคือเก่าครับ
อืม
แต่หม่องนี้ นี่คือพี่น้องน้ำเนียมๆอยู่ แต่ก็เบิ่งกัน นี่เงี้ยหมูแล้วมื้อนี้มันหมู เมื่อคืนนี้ ได้ปลาคอยุก เขายากมากเพียงพี่น้อง นี่ครับมันหมู โฟกัสบ่
อืม อืม
เดี๋ยวผมใส่ทิ้งไว้นี่ ใส่ไว้นี่ลังนึงครับแล้วก็ไปใส่ข้างในอีกลังนึง อันนี้ก็มาลุ้นกันด้วยพี่น้องเด้อมื้อแลง หมูกระจ้าแบบนี้ เจ็บผมว่าสั่นผมว่า
หั่นไม่นะ อืม ไม่ไป นี่ก็ยังขั้นเบ็ดหั่น
โอ้ยคืออีล่ะโคล่าโคล่า เดี๋ยวมาขึ้นก็ไม่ได้โอ้นั่นปักมือ ปักนี่คือยังปักดีเลย
มันสิประมาณเนาะ
ขึ้นไปตั้งใจไว้เลยครับมาขึ้นเนี่ย
เอาหกเดี๋ยวนะ
ผมยัง ได้ย่องอีก ไอ้ผมมีน้ำอยู่อะนั่นก็ว่า เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวท็อปเป็นตากล้องจะเข้ากันพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าคนออกกล้องยุ่งทึ่งครับเดี๋ยวมันใส่บ้องทึ่ง อยู่นี่มันหายากครับมันคืออยู่บ้าน ปัจจุบันเขาบอกว่าแล้วย่างไปจ่อหูดึกใส่หูหลวด แต่มันก็มีอยู่เห็นกระจกไปไต่มาอยู่ครับ หาเขาเจ้าบอกมองเขาจะกี่แป้ง แป้งกักกันนะ บอกอยู่เขาจะบอกไปมองไม่ เขาอยากเข้าไปเอาเบิดก่อน แบบว่าเขามันฝีมือหานะ โอ้แล้วก็ใส่ซะเป็นลังนึง ยังไงวะ ห้องที่มันได้ใส่ เสียไปจริงๆป่ะครับ แล้วเป้าอีกอยู่ห้องเอาเสียไปผิดไป ลากก็ลากว่ามีเบิดนี่เอา นี่บ่สูผ้าเลยจริง นะครับมาใส่หมองนี้เนาะ มาใส่ต้นไม้แม่งห้ามหลับ ดีนะอย่าพัวนะ เปิดแฟลชก็เลยทำ บอกกูดูแฟลช ครับ นี่มาคำได้ไหมครับ ข้าปวดทุกข์ กลัวมือคนกลัวดีเนาะ ง่ายกลัวคือบ่กลัววะ นี่บ่าวท็อปเป็นตากล้องครับมันนี่ ท็อป ไอ้อย่าไว้ตัวใส่ช่วงหลังฟังหุ่นเพียบ่
บ่ใส่ดอกใส่รถ
โอ้ยสู้เลยมันยังเฮา
อือฮึ
ผู้สาวเห็นก็ไปผู้บ่าวหูหากินมาแต่ว่าเมียกูเอาคักลูกเคยเพิ่นว่า เบียดบ่วะ โอ้เสียกันพี่น้องบ่ได้เพื่อมาครับ บ่ทันปานใด กูเลยไปตึกป่าอยู่ไฟวะ โอ้
กล้าลงไปอยู่บ่
ถึงบ่ได้ ฮะ ถึงบ่ได้รถเข็นมาดึงไว้เด้อ เดี๋ยวบ่วะ
อย่าว่าเถาะ
เด้อเรื่อง เดี๋ยวแล้วก็ต้องบอก หากินที่ลำบากนี่ยังไงพี่น้อง มันม่วงงานนี่ หาที่ปลามัน มัดไม่อยู่แล้ว คนมาพออยู่นุ่มๆนุ่มๆอยู่ที่หลอกเราแรง ถ้าเราเผาตาเขาเป็นหัว ตายบ่ เออนี่แล้ว หลังหนึ่ง นี่ใช่นี่ไปจากหนึ่งสองสามอีก ไม่ใช่หลังวะ หนึ่ง
สอง
สองสาม อีกสามหลังใส่ในครับ ไปไง
นี่มันใช้งานนั่นก็ได้ตัว
เออมีมาใช้งาน เขาทางไหนบ้าง ผมก็บ่มีในปลาไหลผมคือว่า อยู่นี่มีกระบูดครับถ้ามีกระบูดนี่ผมลุยเลยเด้ผมจะบอกให้ มีกระบูดด้วยซื่อ เอาขอ หาใส่ยากพี่น้อง ต้องซุ่มใส่ออก มากับบ่าวทอดพี่น้องเอ้ยพยายามคือขนาด เอาให้สนใจลูกเคยได้อยู่เด้หมอนี่ขยันอยู่ครับ มันอยู่หากินนี่ หาทางเขาหำ
เราบอกให้เขาเถอะ
จังวะเขาทางในหรือเปล่า
นี่เด้
หืม แม่นอยู่วะ บ่แม่นนะ
นี่เด้
ฮะ
เป็นแปลนที่บ่แม่นอยู่ว่ะ
หมอนี่ก็เป็นตาไซที่วะ
แล้วยังหลังของ
ฮะ
แล้วยังหลัง
มันคือสั้นเนี่ยน้องเอาเข้าไปข้างในดีกว่าไป อย่าว่ากันเด้อบ่ได้มาลักเด้อ หลักฐานในกล้องครับผมบ่ได้มาลัก นี่
มองเข้าใหม่เขาตัว
ฮะ เขาบ่ได้มาลักดอกมาลวด ใส่หิมไปนี่ไว้ สอบใส่วะ โอ้บริสุทธิ์ใจเนาะ อันนี้เป็นสวนน้อยเขาเจ้าด้วยครับพี่น้อง
ที่จะนอนงาม
ว่าจะไปเอาดิบ่คุ้มดิครับ เฮ้ย งั้น เอามาสิ มานี่ นี่คือบ่ได้มองน้องใหม่เพิ่นนะครับเลย อันนี้คือว่าหมองนี่นะห้ามเอาเป็นเด็ดขาดเพราะว่าอยู่นี่กฎหมายแห้งครับ อันนี้เฮามาใส่เบ็ดนะครับเพราะว่า จะมาเฮ็ดเด้อแนวรักแนวหยังเพราะส่วนมากแล้วผมก็บอกอยู่แล้ว ไปใส่มาใส่ผมสิถามหมู่เลยว่าไปเอาไปรักเขาเจ้าว่ารักผมบ่ บ่ดี
ดีอยู่
บ้าบ่
ดีหม
ดีหอม เอาบ่ต้องใส่ดิครับ นี่ครับใส่แล้วน้ำมันจี มัดไปเลยครับ
ยังบ่ขึ้นแต่หมอแบทมากเขาสิบ่ว่าเฮามาลักหน่อไม้
บ่ เขาจับเขาบ่ได้จับมั่วหรอกจับคนเขาจับเขาต้องมีหลักฐาน จับมั่วไปได้บัด ขนาดตำรวจได้เสียจับมั่วแล้วโดน พออีกหลังหนึ่งครับ เนี่ย หัวเลย ต้นนี้ผม ใส่ของผมเอาอีกบ่วะใส่นี่อีกบ่ ใส่ไปเถอะ
ลงน้ำไป
ใส่วะ ห้อยเขาจะมาใส่เบ็ดที่กันอยู่นี่
เออ
ห้อยคนมาใส่อยู่ครับ โอ้ ปลาวะ
คันยังใหม่ๆอยู่
ยังเอาเบิดแล้วครับ มื้อแลงนี่ มาคุณครับ
มาบ่นี่
เฮ้ย ห่วย
หม่องนกอยู่เนาะ
โอ้ บ่ได้เหี่ยปลามาเสียหีเอ้ย บ่ได้เหี่ย
ห้อยหยังมาขุดวะ
นก ห้อยนก
นกบ่ มันก็สิพุนๆๆขึ้นมาจั่งซี้
เอาลงหอม ลงอยู่วะ โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงมายามกันครับ อันนี้เฮาบ่ได้มาลักเด้อครับเด้อ อันนี้คือมันเป็นสาธารณะ แต่ว่าอันนี้สวนหน่อไม้ เป็นสวนหน่อไม้เขาเจ้าเด้อครับเด้อ ห้ามมาลักเด็ดขาด เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันมื้อแลงครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน ปิดคลิปเลยครับ